จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะในคลิปนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรเก่าสองสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับสูตรเก่าทั้งสองสูตรของเรานะคะเดินบนนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนที่เดินต่อนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างสำหรับสองสูตรที่ลงให้ท่านผู้ชมได้ได้รับทราบในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นเดินบนของเราที่เดินต่อนะคะการคำนวณทั้งสองสูตรนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับตัวเลขเด่นเดินบนที่แนะนำต่อนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะสูตรวิ่งบนที่ลงให้ท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาสูตรคำนวณของเรานะคะเอาหลักสิบบนบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะคะบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกหนึ่งคงที่ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสองและเลขสามนะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะท่านผู้ชมออกมาแล้วสามตัวบนในงวดนี้ออกนะคะสองหกหนึ่ง เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้นะคะสูตรคำนวณของเราเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะท่านผู้ชมเลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะในงวดนี้สามตัวบนออกมาแล้วสองหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะแนวทางในงวดหน้าคืองวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณของเราวิ่งบนที่เดินต่อนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาดูกันนะคะว่า เลขเด่นการคำนวณวิ่งบนในสูตรที่หนึ่งของเราที่ลงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักสิบบนนะคะเลขหก หกบวกศูนย์ก็ยังหกนะคะหกบวกศูนย์ก็ก็ได้หกนะคะท่านผู้ชมศูนย์สองครั้งก็ยังหกเหมือนเดิมนะคะได้เลขเด่นหกนะคะท่านผู้ชมหกบวกหนึ่งคงที่นะคะได้เจ็ดจะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะแนวทางในงวดหน้าคืองวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับตัวเลขเด่นวิ่งบนของเรานะคะสูตรที่หนึ่งที่ลงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเดินต่อในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหกและเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเลขหกและเลขเจ็ดนะคะสำหรับตัวเลขเด่นวิ่งบนในสูตรที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณบนของเราลงให้ท่านผู้ชมตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมมานะคะท่านผู้ชมผ่านมาแล้วสามงวดนะคะท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วนะคะเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนของเราที่เดินตอนนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง ในงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเรานะคะเอาหลักหมื่นบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สี่สามครั้งบวกหนึ่งบวกสองนะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหกเลขเจ็ดและเลขเก้านะคะท่านผู้ชมเลขหกเลขเจ็ดและเลขเก้านะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนนะคะสองหกหนึ่ง เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะท่านผู้ชมเลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะสามตัวบนออกมาแล้วสองหกหนึ่งในแนวทางในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะ หลักหมื่นนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามนะคะได้สี่ สี่บวกเจ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดนะคะสิบแปด สิบแปดบวกอีกเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก หกบวกสองนะคะได้แปด จากสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางในงวดหน้านะคะคืองวดวันที่สิบหกนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณสูตร เดินบนในสูตรคำนวณที่สองของเราที่เดินต่อในงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขห้าเลขหกและเลขแปดนะคะท่านผู้ชมเลขห้าเลขหกและเลขแปดนะคะนี่คือสูตรคำนวณเดินบนในสูตรที่สองที่ลงให้ท่านผู้ชมได้ รับทราบนะคะ สำหรับสองสูตรเดินบนของเราที่เดินต่อในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะสูตรที่หนึ่งได้เลขหกและเลขเจ็ดสูตรที่สองได้เลขห้าเลขหกและเลขแปดนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอสรุปตัวเลขสำหรับ เดินบนในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะทั้งหมดได้นะคะสี่ตัวเลขเด่นนะคะสำหรับตัวเลขเด่นเดินบนของเรานะคะได้ห้า หก แปดและเจ็ดนะคะท่านผู้ชมห้า หก แปดและเจ็ดนะคะนี่คือตัวเลขเด่นเดินบนในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ